มารีวิวเครื่องเล่นแผ่นเสียงที่หลาย ๆ คนรอคอย เจ้านี่คือ Audio Technica รุ่น แอล พี หกสิบ XBT ซึ่งเขาจะมีรุ่นธรรมดาที่ไม่มี บี ที ด้วย โดย บี ที ก็จะย่อมาจากบลูทูธทำให้ตัวนี้สามารถเชื่อมผ่านลำโพงบลูทูธได้เลยไม่ต้องต่อสาย ซึ่งบอกเลยว่าการเปิดแผ่นเสียงไม่ได้ยากแต่ที่ยากคือการดูแลไม่ว่าจะเป็นการใส่ซองกันฝุ่น หรือด้านในตัวซองที่จะมาพร้อมกับซองกันไฟฟ้าสถิตอีกหนึ่งชั้นทำให้กว่าเราจะเปิดเพลงจากแผ่นเสียงได้เนี่ยอาจใช้เวลาพอสมควรดังนั้นใครที่จะมาเล่นอาจจะต้องแบบมีเวลาสักนิดนึง นี่ก็ยังไม่จบนะ เพราะว่าก่อนที่เราจะเล่นเนี่ยจะต้องมีการไล่ฝุ่นต่างๆ เพราะฝุ่นจะทำให้แผ่นเราเกิดรอย แล้วก็มีปัญหาทั้งตัวแผ่นเสียงตัวหัวเข็มแล้วก็กระทบไปจนถึงเสียง ส่วนข้อดีของตัวนี้คือเราไม่ต้องมายกหัวเข็มเองเพราะว่าเขาเป็นระบบออโต้ กดปุ๊บแล้วเขาจะรันทุกอย่างเองอัตโนมัติ ก็ประมาณนี้แหละ เวลาเก็บก็ย้อนขั้นตอนกลับไป ไม่ว่าจะเป็นการใช้แปรงทำความสะอาดฝุ่น การเอามาใส่ซองใน ใส่ซองแข็ง แล้วก็ใส่ซองกันฝุ่นอีกทีนึง ถ้าถามว่ามันยุ่งยากไหม ก็ถ้าชอบไม่มีคำว่ายาก ส่วนใครที่ถามว่าจะทำให้มันยุ่งยากทำไม ก็ชอบ